รังนี้ต่อร้างนะครับรังร้างไม่รู้มันร้างยังไงครับ นี่นะครับ คือลักษณะรังมันร้างนะครับไม่รู้รังแบบไหนครับ รังนี้คือรังร้างเลยนะครับ คือมันไม่ก่อขึ้นบนแล้วคือนางพญาไม่ค่อยให้นะครับ นี่ครับลักษณะคือรังร้างครับ โอ้ คือเสียได้มากๆนะครับ รังนี้เอามาตั้งแต่เล็กๆนะครับแต่ว่าร้างแล้วครับตอนนี้ นี่ดูครับ แม่มันคือไม่อะไรไม่ออกไม่เท่าไรแล้วครับ น่าจะลูกข้างในจะหมดแล้วนะครับ คือมันจะร้างเลยครับ รังอื่นๆคือจะโตแล้วนะครับ แต่รังนี้คือร้างเลยครับ มันไม่ก่อขึ้นบนคือรังจะร้างทุกรังนะครับ ตอนนี้รังเขาแตกหมดแล้วนะครับ กลายเป็นตอร้างคือไม่มีความหมายแล้วครับ เสียดายนะครับรังนี้ครับ รังอื่นโตเต็ม คือเอามาเลี้ยงคือโตเต็มทีนะครับ แต่รังนี้คือมันร้าง กับมือไม้เลี้ยงครับค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ หาวิธีเลี้ยงเอาครับ ปีหน้าค่อยว่ากันไหมครับ แค่นี้ก่อนครับผม